อึดฮึดสู้ค่ะ
อ่ามาดูอีกหนึ่งวิธีละกันอาจจะช่วยให้คุณผู้ชมอารมณ์ดีขึ้นหรือว่าจิตใจดีขึ้นมาดูของใหม่ๆแปลกๆกันบ้าง
ค่ะ เออ
นะครับองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับเปิดเผยว่าตั้งแต่ปีที่แล้วครับ นักวิจัยเนี่ยเขาเจอพันธุ์พืชแล้วก็สัตว์ชนิดใหม่ๆของโลกหลายชนิดทีเดียวนะฮะ
อ่า
ไปดูกันครับเรื่องนี้เปิดเผยออกมาโดยคุณระวินระวิวงศ์นะครับ ผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือว่า NSM เปิดเผยว่าพันธุ์พืชและสัตว์ชนิดใหม่ของโลกที่ทีมนักวิจัยค้นพบเนี่ย ประกอบด้วยแมลงครับอ่ามีแมลงห้าชนิดนะครับ
เนี่ยค่ะ
นี่ บางคนจะบอกแมลงมันก็เหมือนกันหมดไม่เหมือนครับ
มันมีความต่างอยู่
มีความต่างนะฮะอ่าปีหกหกนะครับเจอสามชนิดก็คือแมลงหางหนีบเดินดงเมืองเหนือ
เออ ชื่อยาวกว่าชื่อเราอีกอะ
ชื่อยาวนะ อ่าพบในที่สูงทางภาคเหนือของเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
อันนี้ประเภทที่หนึ่ง มีอีกแมลงหางหนีบเดินดงเมืองจันทร์
อ่ะ แสดงว่าเจอที่
จันทบุรี
นั่นไง
นะครับ แมลงหางหนีบเดินดงสยามพบที่อำเภอปัวจังหวัดน่าน
อัน อ่า ค่ะ
เขาบอกว่าทั้งสามชนิดนี้เป็นแมลงหางหนีบที่ไม่มีปีกบินไม่ได้ แต่ล่าได้ครับเป็นแมลงนักล่านะฮะที่สำคัญคือมีประโยชน์ด้วยช่วยควบคุมศัตรูพืชได้
นั่นไง ค่ะ นี่แหละที่เขาบอกว่าสิ่งใหม่ที่มันเกิดขึ้น
อันนี้คือ อันนี้คือปีหกหกนะ
ค่ะ
ที่บอกว่าเจอสามตัวนะ มกราคมเดือนเดียวเจออีกสองครับ
ค่ะ
คราวนี้เป็นมดนะฮะ มดชมพูพวงพบที่จำปาสักประเทศลาว และมดท็อป พบที่อุทยานคลองวังเจ้าจังหวัดกำแพงเพชรครับ
อ่า อันนี้เป็นสัตว์ชนิดใหม่ของโลกนะคะ
เป็นสัตว์
มาดูพันธุ์พืชชนิดใหม่ของโลกกันบ้าง ที่พบใหม่เนี่ยก็คือเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม เนี่ยเป็นพืชนะ
ครับ
เออ ดูๆแล้วมันเหมือน
มันฝรั่ง
<laughs> ใช่ มันแก้ว มันแก้วแถวอีสานนะเรียกมันแก้ว
ครับ
แต่หลายคนบอกว่ามันเหมือนไข่ปลา
อ๋อ
มันชื่อดอกดินไข่ปลาค่ะ เป็นพืชวงขิงข่า สกุลเปราะบา เอ่อ เปราะหอม ลักษณะก็คือตุ้มรากเมื่อสักครู่เนี่ยที่เป็นพวงๆเขาเรียกว่าตุ้มราก
ครับ
ตุ้มรากขนาดเล็กมันจะเยอะมากเลย รูปทรงเหมือนไข่ มองเผินๆก็คล้ายๆกับเม็ดไข่ปลา ก็เลยเป็นที่มาของชื่อว่าดอกดินไข่ปลานั่นเอง เป็นพืชเฉพาะถิ่นของไทยนะคะ พบกระจายพันธุ์ที่อำเภอบ้านตากและอำเภอสามเงาจังหวัดตากเท่านั้น เจอที่สองอำเภอของจังหวัดตากเท่านั้น ดอกดินไข่ปลาเป็นดอกดินสกุลเปราะชนิดใหม่ของโลกค่ะผู้อำนวยการ NSM บอกว่าการค้นพบพันธุ์พืชและสัตว์ชนิดใหม่ของโลก สะท้อนถึงความหลากหลายทางชีวภาพ และเป็นตัวชี้วัดถึงความอุดมสมบูรณ์ของแต่ละพื้นที่ในประเทศไทย คือมันสะท้อนความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ ฟังเสียงคุณระวินกันค่ะ
การที่ค้นพบสัตว์แปลกๆหรือว่าสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่นะฮะ สิ่งหนึ่งที่มันเป็นตัวชี้วัดสิ่งหนึ่งที่มันบอกเราก็คือว่า มันมีความหลากหลายอยู่นะในพื้นที่เหล่านี้เนี่ยมันยังมีความอุดมสมบูรณ์ มันยังมี สิ่งมีชีวิตหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันมันยังเกิดขึ้นอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นดัชนีชี้วัด ความอุดมสมบูรณ์ทางชีวภาพ ของของของเราได้เนื่องจากว่ามันยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังไม่ได้ถูกค้นพบเมื่อเราได้เข้าไปค้นพบเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออมันมันยังสมบูรณ์มันยังมีการ คงอยู่ของสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่เหล่านี้ซึ่งเราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับตัวนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญมากที่อยากจะบอกกับ สังคมเลยนะครับว่าการค้นพบสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ของโลกเนี่ยมันมันแสดงให้เห็นถึงเรื่องความสมบูรณ์ความหลากหลายทางชีวภาพ
อยากดูไหมครับ ไปดูที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยานะครับ อยู่ที่ตำบลคลองห้า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็จะมีการเก็บรักษาไว้ที่นั่น
ค่ะ อ๋อนี่พูดถึงสัตว์แปลกๆนะคะคุณผู้ชมเนี่ยก่อนหน้านี้สามมกราคมที่ผ่านมา ก็ไปเจอสัตว์แปลกเนี่ยแหละนะคะก็คือปลาออหรือว่าออฟิชหรือว่าบางคนเรียกว่าปลาริบบิ้นแต่ว่าหลายคนเรียกว่าปลาพญานาคค่ะ ชาวเรือประมงค่ะเขาไปเจอปลาออที่บริเวณเกาะอาดังอำเภอละงูจังหวัดสตูลขนาดความยาว สองจุดสี่ เมตรนะคะเป็นปลาทะเลน้ำลึกตัวแรกที่จับได้ในทะเลไทยก็สร้างความตื่นตกใจให้กับประชาชนที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะคือปกติถิ่นอาศัยของมันจะอยู่ในมหาสมุทรอินเดียแต่คาดว่าอาจจะว่ายเข้ามาทางฝั่งทะเลอันดามันแล้วก็พบที่จังหวัดสตูลค่ะ ทางทีมนักวิจัยด้านธรรมชาติวิทยาของอพวช เขาก็จะนำปลาออตัวเนี้ย ไปสตาร์ฟไว้ ด้วยเทคนิค ที่เรียกว่า taxidermy ก็คือทำให้สัตว์ ที่ตายแล้วเนี่ยมันมีรูปกายเหมือนกำลังมีชีวิตอยู่เพื่อให้ผลงานเนี่ยออกมาเสมือนจริงมากที่สุดนะคะ
ครับ
ดูได้ที่ไหนอ่ะเดี๋ยวเตรียมติดตามนะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตแต่ว่าคาดว่าจะนำไปจัดแสดงผ่านนิทรรศการภายในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติในช่วงเดือนสิงหาคมปีนี้ค่ะ
ครับเคสปลา oarfish เนี่ยมันมีทั้งความตื่นเต้นแล้วก็ความตื่นกังวลเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าอย่างที่คุณอิฟบอก
ค่ะ
เป็นปลาที่พบในทะเลน้ำลึก
ค่ะ
เขาก็เลยกังวลกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามาโผล่ในทะเล
บ้านเราเนาะ
น้ำตื้นบ้านเราเนี่ยแปลว่ามันเกิดอะไรในธรรมชาติหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับเป็นข้อกังวลหนึ่งนะครับที่ก็คงพยายามหาคำตอบกันต่อไป
ค่ะ
ขยายความนิดนึง taxidermy เนี่ยอย่างที่คุณอิฟบอกว่ามันเป็นการคือไม่ใช่แค่การสตัฟธรรมดา
ค่ะ
แต่สตัฟให้มันมี action
action อะเหมือนกับ
อ่ามีรูปร่าง
มันยังไม่ตาย
อ่าให้ความรู้สึกว่ายังมีชีวิตชีวาอยู่นั่นเองนะครับ
ค่ะ ไปดูกันได้นะคะอาจจะเอามาจัดในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้
ครับ
เป็นอีกหนึ่ง สัตว์แปลกๆที่น่าเรียนรู้ แล้วก็อย่างที่คุณดีบอกไปว่ามันก็แปลกเรื่องของธรรมชาติเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเพิ่งเจอครั้งแรกในประเทศไทยด้วย
ครับ
อ่า